มาติดตามความคืบหน้านะคะ นักโทษชายที่เผาเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ได้มีการตั้งทีมสอบสวนร้อยนายนะคะทำคดีเผาเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ วันนี้พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดลงพื้นที่เรือนจำจังหวัดกระบี่ติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่คลี่คลายคดีกรณีนักโทษชายในเรือนจำจังหวัดกระบี่ก่อเหตุจราจลเผาเรือนจำเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมต่อเนื่อง สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เรือนนอนนักโทษชายห้องสมุดและสิ่งของอื่นๆได้รับความเสียหายจากการวางเพลิงพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดกล่าวว่าสำหรับขั้นตอนการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุจราจลในเรือนจำจังหวัดกระบี่เบื้องต้นได้มีการตั้งทีมพนักงานสอบสวนภาคแปดประมาณร้อยนายเข้ามาช่วยทำคดีโดยจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลนิติวิทยาศาสตร์เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีส่วนผู้ต้องสงสัยที่เป็นแกนนำถือเป็นผู้กระทำความผิดในการทำลายทรัพย์สินเผาวางเพลิงหรือกระทำการให้เสียทรัพย์ภายในเรือนจำต้องมีทั้งพยานบุคคลนิติวิทยาศาสตร์ภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งพบว่าเสียหายไปบางส่วนหากกู้ได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเป็นหลักฐานเอาผิดกับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นนั้นมีไม่น้อยกว่า สี่สิบ รายค่ะ
ทางเรือนจำไปก่อน ส่วนผู้ต้องสงสัยที่เราคิดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นแกนนำเป็นผู้กระทำความผิดในการทำลายทรัพย์สินในการเผาวางเพลิง หรือ กระทำการทำให้เสียทรัพย์ต่างๆก็จะต้องมีทั้งพยานบุคคลนะครับแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเราได้ทาง พิสูจน์หลักฐานของกระบี่รวมทั้ง ที่เกี่ยวข้องมาช่วยในบริเวณใกล้เคียง อันนั้นต้องเป็นสำคัญงั้นผลและพิสูจน์หลักฐานต้องไปในทางเดียวกัน แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ดี เอ็น เอ ต่างๆกล้องวงจรปิดแม้จะ ถูกเผาถูกทำลายบ้างก็จะส่งตรวจให้ฝ่ายเทคนิคเขาดูที ถ้าสามารถกู้ได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ส่วนวันนี้ครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่หน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่นายอนุวัฒน์หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นตัวแทนรับหนังสือจากตัวแทนกลุ่มกระบี่ไม่ทนครับหลังก่อเหตุหลังเกิดเหตุจลาจลของนักโทษชายโดยกลุ่มดังกล่าวได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอให้กรมราชทัณฑ์ย้ายสถานที่ตั้งเรือนจำจังหวัดกระบี่ออกไปให้ห่างไกลจากชุมชนในทันทีโดยต้องให้อยู่ในพื้นที่ที่มีชุมชนเบาบางหรือปราศจากบ้านเรือนให้เร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นไม่เกินสองปีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันอีกในอนาคตซึ่งกรมราชทัณฑ์ต้องบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของนักโทษให้เหมาะสมโดยคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและก็คุณภาพชีวิตของนักโทษเป็นสำคัญ อาทิการตรวจหาเชื้อเชิงรุก การคัดแยกผู้ป่วย หรือการขยายเรือนจำเพื่อลดความแออัดของนักโทษ และกรมราชทัณฑ์ต้องสอบสวนหาผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และดำเนินการลงโทษอย่างเด็ดขาด เพื่อให้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคลากรรายอื่น ที่ปฏิบัติงานด้วยความละเลยหรือประมาทเลินเล่อ ทั้งนี้ขอให้ชี้แจงผลการสอบสวน และลงโทษผู้รับผิดชอบต่อสาธารณะ โอกาสนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้กล่าวว่า ในส่วนความพร้อมของสถานที่ที่จะสร้างเรือนจำแห่งใหม่ จังหวัดกระบี่ได้เตรียมความพร้อมไว้บ้างแล้ว ส่วนเรื่องงบประมาณขึ้นอยู่กับส่วนกลางของกรมราชทัณฑ์ซึ่งหากได้รับงบประมาณมา ก็จะเร่งดำเนินการสร้างเรือนจำแห่งใหม่ทันทีครับ